สวัสดีครับพี่น้องที่น่ารักทุกผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้เฮามาฮอดอำเภอโนนดินแดงครับผม จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ก็เลยมาจอดกินข้าวอยู่ร้านนี้มัน เอ้ย ใต้ต้นตะกบอย่างดีพี่น้อง ขอบคุณคำอวยพร ขอบคุณความห่วงใยเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศร้านครับผม โอ้ พี่น้อง ทางนี้เป็นทางไปอหย่างกัน ทางร้อยเอ็ด ทางยโสธรครับ แล่นไปนี่ครับผม ตอนเฮาอยู่นี่ก็อยู่อำเภอโนนดินแดง บุรีรัมย์ครับผม ทางนี้เป็นทางเข้ามาจากบุรีรัมย์ แต่กี้มารอบนั้นเฮากินอยู่ร้านตะกบปู๊นไกลๆ พุ้น นี่เฮาข้ามมากินทางเลยมาจักหน่อยครับผม ร้านตรงข้ามทางพุ้นเคยกินกับไอ้ตุนเทื่อหนึ่งอยู่พุ้นครับ ไปเอาเข้าไปเบิ่งในร้านกันเลยครับผม สัมภาระ ถนนมันบ่ค่อยดีปานใด แล่นมาขรุขระ มาเลยเกกังเลยพี่น้องเด้ โอ้ย ให้พี่น้องเฮา เพิ่นอ้ายกับยายนั่งขายเพิ่นว่าร้าน เฮ้ย แนวกินเฮามีหยังแน่เนาะ อันนี้ก็สิไข่ห่างๆ บ่พี่น้องนี่ แม่นนะครับ อันนี้ก็ส้มงัว ส้มหมู ส่วนมากเลยอย่างแดงๆ จะเป็นส้มงัว อันนี้จะเป็นส้มหมูล่ะส่วนมากพี่น้องเอ้ย ไข่ปิ้ง อันนี้ปิ้งซี้นแล้ว โอ้ เขาเจ้าทอดมาบ่เนี่ย มาทอดแล้วมาใส่ไม้บ่เนี่ย ก็มันกันย่างกับพวกพี่น้อง โอ้ย แซ่บ ปิ้งปลาหยังน้อนี่เนาะ ปิ้งปลาอบเกลือ อันนี้ปลาเข็งนี่ รู้จักอยู่ ปลาเข็งแบบรุ่นใหม่ เขาเจ้าผสมมาแบบใดบุ อันปลาเข็งนาเฮามันบ่ใหญ่ปานนี้ดอก อันนั้นคุณมันหยัง
ล้างขวดนมให้ลูก
อันนี้นะแม่ เจ้าบ่อยากกินนี่ มันตาแซ่บแท้นี่
No, no, no. ไม่
เออ โน่ไปวางไหน
ไม่
โอเค <laughs> เป็นจังได๋เอื้อยอ้ายแม่ เมื่อยบ่ เมื่อยรถบ่
เมื่อยอยู่
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ เบิ่งสภาพ
พักเที่ยงเด้อมื้อนี้
โอ้ ครับ เบิ่งสภาพ
หลานก็นอน
เที่ยงพอดีบ่
เออ เที่ยง
พอดีนอนน่ะมา
ครับ เขาเจ้าคือมาปลูกดอกอันนี้งามเลยพี่น้อง ยังเออเลย อันนี้ล้างมือก็ได้ตรงนี้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ ตาแซ่บ เนี่ย ทางอีสานเฮาสีต้องแบบนี้ ตำบักหุ่งพี่น้อง เออ แซ่บไหม มาพี่น้องมาเฮาบัดนี้ อันนี้อูเพีย อันนี้ลาบก้อยซอยห่าง อันนี้ลาบเป็ด อันนี้ลาบผัก <laughs> อันนี้ของกลับมาพี่น้องมา เอาเลยยายห่างวันนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า กินข้าวแล้วจ้า
สวัสดีครับ
เอานี่ ให้เบิ่งก็ได้
สวัสดีครับ พักเที่ยงกินข้าวเด้อพี่น้อง
ได้ยินเสียงก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ย
นะ
เอาไปตั้ง
โอ้ เดี๋ยว โอ้ เอาบ่วงมาละ
อะไรลูก
โอ้ ตื่น ไปแรง
มาพี่น้อง มา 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 แซ่บ
เดี๋ยวเบิ่ง
ขาตั้งกล้องเฮาก็ใส่นี่ตั้งเอาเลยพี่น้อง
อันจะกินตำบักหุ่ง
จะขวมได้ละเด้อ เอา เอา
กินได้ไหม เอาตุนจะอยากกินตำบักหุ่ง
ก็ยื้อเอา มาใกล้บ่ได้ เพราะว่าย่านหนามมันสิดึง
เออ เป็นไงเนาะลาบ อันนี้ลาบบุรีรัมย์นะครับ บ่แม่นลาบยโส
เดี๋ยวไปฮอดยโสจังกิน อันเนี้ยกินลาบบุรีรัมย์ก่อน
ผมฝากโลอยู่ อันนี้เข้ม แค่นี้
แก้วน้ำมันตัวไหนตัวนั้น
นี่ อันก็ไปหน้าเตยกันปะ
นาเตยบ้านเฮาดิ แคมทางอะ
ขนาดเลย
เกลือเอเล่
ซีมันนี่ก็รู้เลยนะ
ไอ้ตุนเข้มกว่าจางนิดนึง แต่ก็แซ่บ ที่มึงไอ้ตุนมาเสีย
บ่เข้มดอก ตำแซ่บอยู่
ว่ามากินอยู่มุกดาหาร
กระปูนี่ กระปูนี่ นาเตย นาเตย กระปูนี่
แห้งครับ
<laughs> กระปูนาเตย
ไอ้ตุนลองชิมเนี่ยเนาะ เป็นไงล่ะบ่รสชาติ
มันจางบ่
เป็นไง แซ่บบ่หรือจางจังหน่อย หรือว่าปากว่าจาง
แซ่บอยู่ ขมดี
แม่นบ่
พอดีบ่ล่ะ
แซ่บอยู่ ขมดีครับ แต่บ่เค็มก็ย่านมันเค็มเกิน
มันกินอันนั้น กินอันนั้นมันเลยบ่แซ่บ กินที่คาราบาว
คาราบาวเนี่ย
ขมคักอีหลี
ตำบักหุ่งแซ่บอยู่ ข่อยมัก ข่อยมักนะ
รอมาพอ มักยัง ยัง
กินนี่สุกเจ้า
ชอบ ชอบนัวมากเนาะ คนนัวเยอะ
มักนัว
คนนี้นัวเยอะ
หลาย
นี่ลาบเป็ดเหรอ ไอ้ว่าเป็ดเรื่องมันลาบเป็ดแซ่บไหม
แซ่บอยู่ ว่า อันนี้มีแต่ข้าวคั่ว มาเด้อพี่น้อง กินข้าวอยู่โนนดินแดง มายามใดต้องได้แวะ บ่ว่าไปบ่ว่ามา
มันจุดครึ่งทาง
ใช่
เขาว่าครึ่งทางไปแล้ว
ครึ่งแล้ว เหลือ 300 กว่าโลถึงมุกดาหาร
นี่มันเพียงครึ่ง
300 กว่าโลก็แล่นประมาณ 5 ชั่วโมงหมดแล้ว ว่าเฮาบ่ได้แล่นเร็วเนาะแย่
แม่น
ค่อยไป
ค่อยๆ ไป
มื้อแลงฮอดเนี่ย
1 ทุ่ม
ไหนๆ ก็ถึงมุกดาหารอยู่ดี
แม่นครับ ว่าเราสิไปฮอดนครพนม
เค็ม เค็ม
ไป
ดองเยอะเนาะ
จ้ะอืม
อืม
แม่ งูเขาต้องเห็นแบบนี้เด้ถ้าเขาขึ้นมาทางพี่น่ะ
อืม คันบ่ใส่เกลือหลายมันก็บ่ฮอดมันเน่า
มันบ่คือทางระยองเลยมันสด
อืม อันนั้นโขกๆแป๊บเดียวกินได้แล้ว
คืออมลำหัวครับ เออ
ตั้งห้าง
ที่บ่เผ็ดบ่เอานี่ลงนี่เพราะว่า
ทำบ้านทำซองแล้ว
มันลมมันเย็นได้อพี่น้องเด้อ
เปิดร้านตั้งขาย
ใส่พอดีมันอุ่น
ส้มตำก็ ลาบก้อยอ่อม
เออ
มันขายดีเด้
อืม
ใครดีก็สั่ง ปลูกผักขาย
ปลูกผัก
โอ้ยสิปลูกผัก
อืม
ก็บ่อยากเคยเปิดร้านค้าที่ไว้ข้างหน้าบ้านจบ
บ่
ลูกค้าแหละมาซื้อก็เอิ้นเอาอยู่หลังบ้านหูข้าวคั่วแล้วก็ผักหู
เจ้าก็ไปหาลงตลาด
เจ้าค่ะเป็นคนหับซื้อต่อข่อยข่อยเป็นคนปลูกขาย เจ้าน่ะเป็นพ่อค้าก็เป็นคนสองคน อะไรคะ
ให้พวกไปรับขาหอยต้นจีนมาขาย
เดี๋ยวมันให้แม่มานี่
ห้องบ่ขายเรือ
ขายจีนหอยน้ำต้นอยู่เบิ่ง
ญี่ปุ่น ห่านทางไหนให้แต่ญี่ปุ่นค่ะเนาะเบื้องนั้นน่ะ
ไอเพชรมันสิขายอันชิ้นงัวขายอันเอาขางัวมาห้อย
เออ
ไอ้ลูกมาน้ำข่อยบอก
มักเนาะ
ไปว่าเขาเจ้าต้องขายเองเดี๋ยวเพิ่นว่ามันยังกินได้เองเลยถูกว่า
อืม
ต้องมีคนขายเขาซื้องัวเองน้อยๆพวกเนาะ เออ
ใช่เราต้องไปรับซื้อวัวเป็นตัว แล้วก็จ้างเขาขาให้ ข่อยจะบ่มักเฮ็ดแล้วขอมันบาปผมบ่อยากเฮ็ด
เขาก็ทำบุญแต่ละปี
เขาก็ทำบุญหลายทำบุญ
ข่อยย้านมันบาปเฮ็ดของแนวนี้
มันเป็นการค้าขาย
ปีหนึ่งทำเทื่อหนึ่ง
มันเป็นการกินของคน
อืม
อืม
ค่ะจากชีวิต
แม่น
บ่อยากสนับสนุนปานใด
นางมนต์เนี่ยมันยังแกงหน่อไม้ขายนางมนต์
อืม
อืม จังบ่บาป
อืม
เออ
แม่นบ่
แกงว่าก็ตำหุ่งบ่
อืม
บ่มีเลือด
<chuckles>
ข้างหน้าบ้านนะ
เออ
อืม
ใครซื้อก็ชื่อยำแมลงเห็ดหมอใหญ่ๆ
มันไม่เลือด อืม
เขาเลิกงานนะเขาก็แวะซื้อ
โอ้ย เขาเคยกินเขาแวะมาเอง
หาซื้อหนูนามาพกมาฝักมกขายหมกละ
อืม
แม่น
30 บาท
แม่น
ขายยำแมลงเนาะกับเขา
อืม
ใจตุนเนาะขอจะมีแนวขายว่าแย่แล้วเธอเป็นแม่ค้ามาอยู่แล้ว โดยไงเรามีความรู้ในการขายเพราะเราให้มีขายหน่อยตุน
อืมอืม
อืมครับอยู่นั่นนะ
อืม
ครับเขาใส่อันนี้วะ
ไหนมี
ว่าแย่เราเคยไปขายของในตลาดนัดมา
เขาใส่ ใบมะกรูด หอม
ยัง
ตั้งเป้าหมายพากันว่าสิมาได้ตี 4ไอ้ตุ่นก็ไปลำวงมา
มาเด้อพี่น้องเอ้ยไปลำวงมาพอชุกรถนอนตื่น ลืมแจ้ง
พากันม่วนหลาย
เออแล้วก็ลูกหนึ่งเขาตั้งแต่ตี 3
พี่เช้ากลับไปนอนต่ออีก
เอ้าแล้วมันให้มานี่แม่ยังลูก
เรียกลูก
แม่แม่แม่เอิ้นอยู่ค่ะ
ไม่ใช่โดดรับก่อน
เนี่ยอันนี้ผักขมครับก็ลาบง่วยพี่น้องเลย
ผักอันนี้ค่ะ
เออ
ผักบ่พอน้ำ
เอาคือวางกัน
เอาผักสลัดนี่ถ้าบ่พอน้ำเป็นจังซี่
แม่นว่าแม่เออเป็นความรู้ใหม่อีกแล้ว
ถ้าเลี้ยง ถ้าปลูกผักสลัดต้องเอาใจใส่ยิ่งกว่าลูกน้อยอีก
อืม ไอ้ตัวข่อยคือใจตรงกันนะจับตำหุ่งความกันพอดี
ทั้งฝุ่นทั้งปุ๋ยนี่ต้องให้พอดี
ต้อง
ผักอันนี้ต้องมันบัวระบัด
การขี้งัว
แล้วมันสิบ่ขมหดน้ำหลาย
ตอนนั้นอ้ายตัวปลูกนะบอกกุ้งนะลูกก็ขายแป๊บเดียวบ่ได้พอกัน
กรอบเลย
ไปยังรอลุงชุบหมดหรือยังอากาศหอมลุงน่ะว่าฮะ
แม่แล้วเขาเอิ้นผักกาดหอมทาง
20 วัน 25 วัน
กินให้อิ่มเด้อเฮาบัดนี้เฮาสิวิ่งฮอดมุกดาหารเลย
ใช่
กินให้อิ่มให้ตุ้ม
อาจจะแวะอีกครั้งหนึ่งก็นู่นช่วง 5 โมงนั่นแหละ พักผ่อนรถ ตอนนี้เราก็วิ่งยาวเลยนะพ่อ
ครับ อันครอบครัวสาวลาวบ่าวอีสานเนาะก็บ่มีผู้ใดเลยพี่น้อง มีแต่ไอ้สุขกับไอ้ตุ่นหลานน้อยสามคน
ครอบครัวสันติสุขเด้อ และครอบครัวหันษาเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อค่ะ
ครอบครัวสันติสุขคือม่วนแท้
เอากับคนสุขเด้อสะ
เอาก็มักแต่แม่ซื้อ
ชื่อจริงไอ้สุขชื่อว่าจั่งใดไอ้ตุ่น
ชื่อจริงเพิ่นก็สุขสันต์
สุขสันต์นี่บ่
ลุงพลหมดแล้ว
ยังก็
สุขสันต์
โอ้ เออม่วนนี่ล่ะชื่ออ้ายเนาะ
นามสกุลกับเมียเลยแหละอุทวงศ์
อุทวงศ์
สุขสันต์อุทวงศ์
เอานามสกุลยังคือมาเอาขึ้นนามสกุลเมีย
เราบ่มีนามสกุลเรามานามสกุลนำเมีย
จะสร้างว่าใช่ไหม
ไปนี่เนาะ
เมียแล้วมาขึ้นกับเมียแล้วกันเมียมันสบาย
อยากได้แต่เมียมันม่วน
แต่บ้านเฮาเขาบ่ถือพี่น้องคนลาวขึ้นใส่ก็ได้แล้วแต่อยากขึ้น แต่เมืองไทยเขาต้องขึ้นทางผัว
แม่น
ถ้าสมมุติว่านางหลาน้อยเพิ่นมาโอนนำน้องมานาเนี่ยก็คือชี้ว่าเกตแล้วแหล้วเพิ่น
ขึ้นทางพ่อมาแล้ว แม่บ่มีสิทธิ์
ขึ้นพ่อที่สองเขตนั่นน่ะ อยู่ลาวกับหงส์ทองแก้วมณี
นั่นดิ ศรีสะเกษกับหงส์ทองกับคล้ายๆ กันเนาะ
บ่เอื้อยเพิ่นแม่ก็แม่นเกิดว่าเพิ่นจะเป็นคนไทยนะในอนาคตนะ
หาเงินก่อนประมาณแสน
จำยูทูบดิ
หาเงินแสนน่ะได้ แล่นเรื่องน่ะ
เออ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ พูดน่ะมันง่าย แต่เวลาทำน่ะเสียแต่เงิน
เงิน
อันเพิ่นขึ้นเป็นเย่
เงิน
นางมาหน้าน้อยเพิ่นน่ะนะ
มีเงินน่ะเฮ็ดได้เบิด เฮ็ดหยังก็ได้
ที่ขอเจนกันครับ อันนี้ได้เลย พี่น้องเบิ่งอันนี้เด้อ
แล้วผู้อุปการะต้องมีรายได้ถึงเท่านี้เท่านี้ถึงจะให้ ไม่ใช่เขาจะให้ง่ายๆ
น้อย
นะ
<laughs> มันบ่ได้เด้
คุณรายรับเท่าไหร่ รายจ่ายเท่าไหร่ มีบุตรกี่คน
ไปหยอกเขาผม
ไอ้ โอ้
แย่งเขา
เรียกดีค่ะ
ว่ายิ้มได้ไผ ยิ้มเราพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เขาก็จะเดินทางมาเรื่อยเนาะ
จ้า
ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณการติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ครอบครัวสุขสันต์นะ สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ มันยังมาทางคุณบ่เฮ็ดนะ <laughs> พี่น้อง
โอ้ย